เดี๋ยวผมจะตั้งไปที่ ล้อหลังประมาณ นะ กดตัวนี้ไปเลยกดเข้าไปนะครับกดกดตัวนี้นะ เห็นไหมอ่าเห็นไหม อ่ากดเสียบเข้าไปเลยครับให้มันให้มันเสียงมันดังแล้วก็พอนะครับ สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่อง YouTube ช่างสุนทรช่างโรงงานบ้านๆนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูวิธีเติมลมยางที่ปั๊มน้ำมันนะครับ ว่า เราจะเติมลมยางของรถยนต์ และรถ รถเก๋งกับรถยนต์ วิธีเติมเติมยังไงนะครับ ใช้ ตู้เติม อัตโนมัตินะครับ ว่าวิธีการเติม ต้องทำอย่างไรนะครับก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามช่อง ช่างสุนทรช่างโรงงานบ้านด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ มาดูวิธีการเติมลมยางของรถกระบะ รถเก๋งนะครับ สามารถเติมที่ปั๊มน้ำมันนะครับปั๊มน้ำมัน ที่มีตู้ เติมลมอัตโนมัติก็จะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามา ดูวิธีการเติมกันบ้างนะครับ ที่ตู้เติมลมนะครับก็จะมีวิธีบอก วิธีใช้งานนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับดูตามนี้เลยตั้งขนาด ความดันตามที่ต้องการกดนะครับ ถ้าจะเพิ่มก็บวกถ้าจะลดก็ลบนะครับ ต่อสายยางติดกับล้อรถยนต์ เมื่อได้ยินเสียงสัญญาณให้ถอดสายยางออกนะครับแล้วก็มีภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับ มาดูวิธีเติมลมยางกันบ้างครับ ก่อนเราเติมลมยางเราต้องรู้นะครับว่าสเปคลมล้อหน้าเท่าไหร่ล้อหลังเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะ พาดูล้อหลังผมครับดูเหมือนจะแบนๆนะครับ ตามสเปครถกระบะนะครับ ล้อหลังนะครับ ก็จะมีที่ ที่ตัวรถก็จะมีบอกนะครับว่าขนาดลมยาง ขนาดนี้ ต้องใช้ลมประมาณกี่ พี เอส ไอ นะครับ พี เอส ไอ หรือบาร์นะครับผม ส่วนมากจะใช้เป็นหน่วย พี เอส ไอ นะครับ ที่ที่ ตู้เติมลมนะครับ เดี๋ยวผมจะมาวัดดูนะครับ เดี๋ยววัดนะครับเวลาวัดนะครับ ผมมีเครื่องมือวัดนะครับก็คือ เครื่องมือเช็คลมยางนะครับตัวนี้ จะมีหน่วยเป็น พี เอส ไอ แล้วก็กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรนะครับ หน่วย สิบสี่จุดห้า พี เอส ไอ เท่ากับหนึ่งกิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรนะครับ เราไม่ต้องจำตัวนี้นะครับ จำแค่หน่วย พี เอส ไอ ส่วนมากจะใช้ พี เอส ไอ นะครับดูนะครับผมจะเช็คลมยาง วิธีเช็คนะครับ มันจะมีปุ่มตัวนี้ ตัวนี้กดเข้าไปข้างในกดเข้าไปนะครับ เช็คดูครับ เช็คปุ๊บแล้วก็ดึงออกมานะครับ ตอนนี้ เห็นไหมครับ ยี่สิบ พี เอส ไอ นะครับ เห็นไหม เดี๋ยวผมจะ เติมลมนะครับ โดยใช้ ตู้ตัวนี้นะครับผมเติม ตัวนี้เวลาเรากดเราจะวัดใหม่แล้วกดตัวนี้นะครับ กดตัวนี้ จะ กดนะครับเดี๋ยว เรากดตัวนี้ครับ กด มันก็จะลงเหลือศูนย์นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเติมกันนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งไปที่ ล้อหลังประมาณ สี่สิบ ถึง สี่สิบสอง ครับ ถ้าบรรทุกก็ประมาณ สี่สิบห้า ถึง สี่สิบเจ็ด หน่วยเป็น พี เอส ไอ เห็นไหมครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเติมไปสัก สี่สิบห้า นะครับ เดี๋ยวกดนะครับ ดูนะ บวกนะครับ กดบวกเพิ่มครับ สังเกตไหม เห็นไหมจะขึ้นนะครับ บวกกดนะครับ กดตัวนี้ สังเกตตัวเลขครับ สี่สิบห้า ครับ อ่า ผมตั้งไว้ สี่สิบห้า อ่ะ เดี๋ยวดูกันนะครับ แล้วก็ นำสายลมครับ สายลมที่อยู่ที่ ที่ตัวนี้นะครับ พอเราเลือกนะครับ แต่ถ้าเราจะลดนะครับ เราจะลดก็กดตัวนี้นะครับ เห็นไหม จะเห็นเครื่องหมายลบนะครับ เรากดนะครับ เห็นไหม จะเหลือ สี่สิบสี่ เห็นไหม ตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมตั้ง สี่สิบห้า ก็กดตัวนี้ครับ อ่า โอเคนะครับ เราต้องกดแค่นี้ครับ บวกกับลบแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเติมกันนะครับ เวลาเติมนะครับ นั่งอย่าไปอยู่ตรงกลางครับ เวลาเกิดการระเบิดมันจะ มันจะกระแทกเรานะครับ เรานั่งอยู่ข้างๆนะครับ แล้วกดตัวนี้ไปเลยนะครับ นะ กดตัวนี้ไปเลย กดเข้าไปนะครับ กด กดตัวนี้นะ เห็นไหมอ่า เห็นไหม อ่า กดเสียบเข้าไปเลยครับ ให้มัน ให้มันเสียงมันดังแล้วก็พอนะครับ กดเลยนะครับ มันจะเติมอัตโนมัติครับ ดูนะ นี่ครับ ดูเติมอัตโนมัติครับ ดูนะครับ เห็นไหม มันจะเพิ่มไปนะครับ สังเกตนะครับ รอฟังเสียงนะครับ อันนี้กำลังเติมเห็นไหมครับ เติมไปเรื่อยนะครับ เราเติมมาเรื่อยครับ เห็นไหม อ่านะครับ ดูนะ เห็นไหม กำลังขึ้นแล้วนะครับ ดู ยี่สิบเก้า นี่ผมเติมอยู่นะครับ นี่ผมเติมอยู่นะ รอฟังเสียงนะครับ รอฟังเสียงมันดังเตือนแล้วค่อยออกนะครับ ครับ ตอนนี้สี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ สี่สิบเอ็ดแล้ว สี่สิบสี่แล้วนะครับ ดูสี่สิบห้ามันจะตัดไหม เห็นไหมตัดแล้วนะครับ ตัดแล้ว เห็นไหมจะกระพริบตัดแล้วนะครับ ตัดแล้วแล้วก็เวลามันตัดนะครับ แล้วก็มาดึงออกได้เลยนะครับ มาดึงตัวนี้ออกได้เลย กด กดเหมือนเดิมครับนะครับ แสดงว่าตัดแล้วนะครับผม นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใช้เครื่องมือ เครื่องมือวัดของผมตัวนี้อีกรอบนะครับ ดูเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ เกือบห้าสิบนะครับ เกือบห้าสิบเห็นไหมครับ จะมีค่าบวกลบอยู่นะครับ แต่ละอ่า เกจแต่ละอันจะมีค่าบวกลบอยู่นะครับ ใกล้ๆใกล้เคียงนะครับ เห็นไหม เห็นนะครับผม เนี่ย เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ปิดลมยางนะครับ เป็นการเสร็จนะครับ แล้วก็เก็บ สายนะครับ
ของวางนั่นแหละครับวางนั่นแหละ
อ่า โอเค โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับการเติมลมยางนะครับ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ